โอ้
<laughs> ได้อยู่ดิ
โอ้โจ๊กเราใส่ดีครับเลยเพื่อน ขุดหล่องเลยยาวเลย
อืม
สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ วันนี้ พาเฟื่องฟ้ามาปลูก ชมจันทร์แล้วก็แตงนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่กำลังลง
นี่ปลูกบวบ
อันนี้บวบนะครับ ผมเป็นคนขุดนะครับ นู่นหลุม พื้นที่เล็กๆนะครับ เมื่อวันนั้นเรามาใส่ ค้างชมจันทร์กัน มีมีฝนตกมานะครับ ก็เลยมันขุดดินได้ง่ายหน่อยก็เลยลองมาปลูกดู
อืมมันขุดง่าย
เรียกว่าเป็นพื้นฐานการปลูกนะครับ นี่ตัวนี้เป็นที่ปลูกไว้เพาะไว้ก่อนแล้วก็มา
ลง
มาลงแปลงนะครับ อันนี้เหมือนกับว่าเสียดายพื้นที่ก็เลยมาลงไว้ก่อนจริงเขาต้องใช้เม็ดปลูกเลย อืม
นี่เป็นแตงกวา
แตงกวาปลูกแค่
ปลูกพอได้เก็บ
แถวหนึ่งเนี่ยก็ผสมผสานกันไปได้
เดี๋ยวเรายก
ได้หลายแบบลองลองทำดู มันจะเกิด เอ่อเกิดไหม
ลองก่อน
ช่วงนี้ก็จะต้องเจอแล้งเจอฝนอีก อีกหลายอยู่นะ เพราะว่ามันมันแดดมันแรงนะครับ ช่วงเมษา นี่ครับ อันนี้ลงไปยังเฟื่อง หลุมนี้
หลุมนี้ลงอ่าเอลงแล้วอันนี้เป็น
ฟักทอง
ไม่ใช่ฟักทองอ่า มะเขือเทศ
ต่อมะเขือเทศ ลองลองดูในพื้นที่ประมาณนี้ป้าให้ปลูกนะครับ ว่าปลูกได้เลยก็โตขึ้นแล้วชมจันทร์ ก็ใส่ค้างไว้รอแล้ว นี่ก็ต่อแปลงขึ้นมาอีกนะครับ เทคนิคการปลูกของผม ของเฟื่องไม่ใช่ของผมนะครับ เพราะว่าเฟื่องอยากหัดปลูกผัก เช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้
อันนั้นก็จะปลูกชมจันทร์ต่อไป
อ๋อชมจันทร์ต่อ อ่าลองดูครับลองดู ลองทำดู ฟักทองมะเขือลงไป เล็กๆลองทดสอบดูทดสอบฝีมือดูว่าจะโอเคไหมเดี๋ยว มันงอกมันอะไรต่อก็จะมาคลิปอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ได้เห็นกันนะครับ ในแปลงผักเล็กๆอย่างนี้นะครับ ของมือใหม่หัดปลูกนะครับ ก็ปลูกถือว่าปลูกเป็นอยู่นี่ ถั่วพูก็เป็นนะครับ ได้กินหลายชุดละ แล้วก็ฟักทองฟักทองก็จะเก็บละ นี่ฟักทองลูกแรกในชีวิตของเฟื่องฟ้านะครับ ก็ได้อยู่นะครับ เป็นลูกเดียว ก็ถือว่าลองปลูกดู ส่วนมากมันปลูกยากครับบอก ที่ดินที่นี่นะครับ แต่ว่าก็ปลูกเป็นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับว่าการปลูก มันจะเกิดไหมนะครับ แล้วก็เป็นพื้นฐานฝึกไว้สำหรับไปปลูกใน บ่อใหม่ที่เราขุดไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นลองฝีมือดูลองมายกล่องทำแปลงดูจับจอบจับเสียมดู มันจะเป็นยังไงครับ เหงื่อออกเยอะไหม ถือว่ามือใหม่จริงๆนะครับ ถือว่าเริ่มทำนะครับ ครับคราวนี้ก็เก็บบรรยากาศการปลูกผักมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ